และที่คุณกำลังดูอยู่นี่ ก็ไม่ใช่ Provence ประเทศฝรั่งเศส แต่ว่าเป็น Clubhouse Facilities สำหรับลูกบ้านของ
เพฟรังสิตวิภาวดี
Clubhouse ที่ได้แรงบันดาลใจจาก Provence
เพฟรังสิตวิภาวดี
Facilities จัดเต็ม Happy ทั้ง Family จะมี Clubhouse หมู่บ้านไหนที่ให้ทั้งสองหลังหลังแรกไว้เน้นประชุมส่วนหลังสองไว้เน้นออกกำลัง มาดูหลังแรกกันก่อนเข้ามาจะล็อบบี้และ Co-working Space ไว้คุยงานอ่านหนังสือเต็มที่ ไปดูต่อชั้นสองมีห้อง meeting สองโซน เป็นห้องสบายชิลๆอีกห้องประชุมแบบตะโกน ส่วนหลังนี้เป็น Clubhouse หลักที่บอกว่าเน้นออกกำลังทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสเล่นได้จนร่างพังสระว่ายน้ำนี่อย่างใหญ่ถามว่ากี่เมตร ยี่สิบเอ็ดคูณห้าอยู่ติดกับโซน semi outdoor นั่งดูลูกเล่นได้สบายเลยจ้า เดินขึ้นมาชั้น สอง ก็เจอกับฟิตเนส ที่ข้างๆมีโซน outdoor ไว้นั่งชิลหลังเล่นเสร็จ มาดูต่อกันที่สวนด้านในมีทั้งสนามบาสเล่นจักรยานเดินเล่นได้สบายใจ สวนเป็นแนวยาวกว้างใหญ่ไปสุดเขตด้วยพื้นที่แนวยาวที่ยาวถึง สองร้อย เมตร ก็ประมาณนี้แหละครับ ที่นี่คือเพฟรังสิตวิภาวดี บอกได้เลยว่าที่นี่นี่น่าอยู่จริงๆ บ๊ายบาย